ผ้าขาวม้ากับคนไทยเป็นสิ่งที่ผูกพันแน่นแฟ้นกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ซึ่งเอกลักษณ์ของผ้าขาวม้าในแต่ละพื้นที่นั้นมีความแตกต่างกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผ้าขาวม้าหมักโคลนนาคีแห่งบ้านสะง้อ อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ ที่มีความพิเศษตรงที่เส้นใยผ้าฝ้ายนั้น ย้อมจากสีธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นไม้ชงโคป่า ไม้ข้อเขียว ไม้ประดู่เป็นต้น โดยนำมาต้มผสมกันก่อให้เกิดสีสุดคลาสสิกอย่างสีเทาและสีน้ำตาลอ่อน นอกจากนี้ยังมีภูมิปัญญาการหมักผ้าด้วยโคลนสดจากริมแม่น้ำโขง ซึ่งจะทำให้สีผ้าติดทนนานยิ่งกว่าเดิม ปัจจุบันมีการประยุกต์นำตัวผ้าไปตัดเป็นเสื้อผ้า หมวก ดีไซน์สวยงาม เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวที่ได้ไปเยี่ยมชม ลายของผลิตภัณฑ์ได้แก่ ลายผู้ว่า แรงบันดาลใจจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นจุดเริ่มต้นของผ้าขาวม้าหมักโคลนนาคี ลายสองฝั่งโขง เล่าถึงบ้านสะง้อ หมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางอ้อมกอดแห่งขุนเขา สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายวิถีชีวิตริมฝั่งแม่น้ำโขง ลายตายาย ถักทอความรักยืนยาว เหนือกาลเวลา ควรค่ามอบให้แก่คนที่คุณรัก ลายปทุมทิพย์ ลายผู้เป็นที่รักของเทวดาทั้งปวง ลายนิมิต คิดหวังสิ่งใด ดั่งใจปรารถนา ลายสองพี่น้อง พี่น้องคือของขวัญอันล้ำค่าที่พ่อแม่ได้มอบให้ ลายรุ่งโรจน์ มีชีวิตรุ่งโรจน์เจริญรุ่งเรืองตลอดปีตลอดไป ส่วนลายคุณนาย ลายชลดา ลายธิดานาคี และลายนารีสีสวย กับลายเก๋ไก๋ เป็นลายพิเศษเฉพาะช่วงเทศกาล กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านสะง้อ